สวัสดีค่ะ บัดนี้วันพุธที่ สิบห้า เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบหก ที่ข้าพเจ้านางสาวรัชนีกรเมฆฉาย ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิ ทละมาโนทานิ ปารามิหิจาทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุ สัคคโมคคัง สัคเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิเควิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเม ตรุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชละทละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวระวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดบุพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนัง รัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานุตตคุณโยคาวสปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิกเถวะ ยถาติทันเค เอกังวินาตถิตะเรสมะ สัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเลนจัปปาตุภูตัง คัมภีรยามิสยังอติพุทธสัทถัง วินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถันจุปะลัพพนิยัง เกสัญจิ สุถุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะ ชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสตัง มนสิสุทธาปสาทฐานัง ปุญญคิกานะ มะสมุตตมะ ปุณณภูมัง ทุกขาปมุจนามุขาสรนังคตานัง ปูชาระเหสุ ปารมัง อภิปูชเนยาง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปานิสยถัง สัมมากิเลสมะละโสธานาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเมหิจาปิสรนังคัมมนียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังขณะเนสุ นมัสสมานาปูเชมจาปิสัสสตัง สุปสันนจิตตา ตัฏฐานิปริจริยาสัทธารตาจะปุญเยนะ ตัฏฐสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิโสทิโหตุโยเจธาธรรมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโย ยะโตสุโพชังตัสโสปนิสยะเจยายะยัมปิโหตุวัตถุตเยปริสุโตสุปสาทกาโร บทที่ เก้า บทสวดนะโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตัสเสวะเตมิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธะศีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัทสะ รัตนตยัสสะ สาธุกัง นะโมโอมะกาติตัสสะ ตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมการัตตภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา